ท่านนี่อยู่ผมไอคนเดิมวันที่ผมจะมา มาว่าผมจะต้องร้อนเทนหรือไม่ มา หนึ่ง สองเก้า ได้ เออโน่โน่ทุกคนผมได้โน่นะเออผมได้โน่โอ้ยดีจังเลยไม่ได้หรอโอ้ยได้ได้โน่ ไม่ได้โน่ได้โน่ได้โน่โอ้ยเย่เย่เย่ เอาอย่างอื่นดีกว่า อ่านี่นั่นเดี๋ยวห้ามเสียน ขอนในชื่อนี้อะไรนะมีใครมันเนี่ยนะ คนแยกกันเลย S Z เลฟ โอมะเวนอม ไกงิม มิว นี่คือชื่อที่ผมจะห้ามเสียงว่าเขา แล้วผมอ่านไม่นะผมจะชอบ ภาพเสียง มันเริ่มยังไม่ให้กดด้วยซ้ำ ในมิวนะในมิวก็ที่ผมภาพเสียงมาก็ มา เอิมผมจะอ่าน ฉันฉันมีน้ำว่ามิว หุ่นหุ่นยนต์ยนต์ขึ้น ขึ้นคน ทีนี้จำนะ นี่ห้าเสียงที่ผมห้าห้ามด้วยตัวเอง ห้ามมั่วๆไม่รู้ชาวแล้วอ่ะคนต่อไป ฟรีสู้วันขอบคุณยังไงนะ ไม่เอาคนอายุเยอะ ทำไมต้องมีนี่วะอีอีหน้าผิดนะ เอาอีกปะ เคยห้ามเสียงอยู่เป็นเสียงมติ ตีเนี่ย เออ เอาอีกวะ เหนื่อยใจ <laughs> เอาคนอื่นได้ไหม เฮ้ยงาน ขอคนอื่นได้ไหม มีโน่ไม่เอาไม่เอา เอาอีก อีขี้ไก่แล้ว อ่ะ อ่ะส่วนโดโด โดมอนนะครับไอเกมนั้นไอที่ผมผมคิดไปผมคิดว่าผมจะ ไม่ทำแล้วเพราะว่าคือมันไม่มันยังไม่เต็มเพราะต้องซื้อเอาแต่ผมไม่มีเงิน อันนี้ครับโอเคมาแล้วพอดีว่าเออเพื่อนมา นี่คือคนในหนึ่งในนี้โอ้ยกายแกมีนะ คนในนี้ที่เป็นเพื่อนผมอะ <laughs> ไม่เป็นคนนี้มาหา มาเริ่มต่อเอ่อ ถ้าเป็นกายที่ผมจัดมาที่เขาชอบพิมพ์ ก็อ้วนทำสั่นเนี่ยทำสั่น อ่ะทำสั่น มาหนึ่งสองสาม อืมหอม หอมสั้น หอมสั้นเปิดจมูก แค่นี้ ไม่ได้คิดไม่พูดอะไรละคิดไม่ออก ต่อไป อุ้ยดังเกินอีกธรรมดา ตัดตัดตัดคุณโฮมะกับลีน่อมออกนะ ไม่เอา แย่แย่แย่ ให้กูไม่ให้กูห้าวคุณก็กิน อ่ะหนึ่งสองสาม <laughs> ยาอันนี้จะทำให้คนกลายเป็นซอมบี้ <laughs> มา เดี๋ยว กูกูคงฆ่าปืนซื่อ กูกูกูเป็นบ้าวะ มาคนต่อไป คนต่อไปก็คือ วีวีดิว แมวสามแมว วีวีวีสามแมวสามแมว เอสเอสเอส โอเคได้เอสจี ไปออกไป มังกร อายุมังกร อ่ะคนต่อใช้ โอ้มีอยู่เดียว ไหนครับ <laughs> นี่ครับมา เอมาครับ โอเคมา เออครับเอสก็คนก็เป็นเสียงคน พูดจิตนิดหน่อยก็ต้นเสียงแบบ มาหนึ่งสองสาม ตอน เอาตอนนี้ ตอนนี้ว่าติดอยู่ในห้องจะออกไปได้ไงอ่ะ โอเคถ้าจะได้ใครชอบก็อย่าลืมจุดได้ก็เสียให้มันเลยนะ นะแล้วก็บอกที่ว่าผม ผมบายไปอีกครั้งเดียวเนี่ยนะคะ บ๊ายบาย กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วใครใครได้ที่ว่าผมเป็นบาทแบบ ถ้าเกิด